มันอยู่ตลาดได้ป่ะ ไอ้เงี้ยมาใส่เอาใส่เอาเรากินไปไหน เรามันกินมาทัน
ราบรื่นราบรื่นดีครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายเรามา
มีมัน รถแห่นะครับ
ดีดีวันนี้
ตั้งไทย ตั้งไทย
ใกล้นะครับเราจะเดินกลับ
สบายครับ
มาถึงแล้วครับผม วันนี้วันช้างไทย ไอ้เซ็งบนเรา
ไม่ใส่ชุดไม่ใช่
เจ็บปวด
ไม่ใส่วะ
ไหว้วันช้างไทย อัญเชิญพระนารายณ์เอ้ยจงรับเครื่องเส้นไหว้วันช้างไทย อัญเชิญพระอิศวรเอ้ยจงรับเครื่องเส้นไหว้วันช้างไทย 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 อัญเชิญพระกุลีเอ้ยจงรับเครื่องเส้นไหว้วันช้างไทย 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 อัญเชิญพระโภคพระนางโภคพระวดีพระนาง
สาธุเด้อ ตรวจประกรรมตาประกรรมเทียง กรมเทียงชัยเทียงศรีเทียงพระจาคตะ ผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังผู้มีพลังพุทธานุภาพทั้งทิศทั้งสี่ทั้งทิศทั้งแปดในแน่กวนเจ้าคุณ
ต่างๆนะครับที่เข้ามาร่วม กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น การท่องเที่ยวนะครับ หน่วยประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่จากทางอำเภอท่าตูมนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลตะโกนะฮะแล้วก็สภ.ตะโกนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
ก็ เชิญเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับหลังจากบวงสรวงองค์พระครูประกรรมเสร็จนะครับก็จะเป็นการรำบวงสรวงต่อนะครับเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่พิธี
ขอให้ ได้ส่งผลอ่อนก่อนอ่อนเจ้าผู้กยมโรคเดียเป็นเกียรออยากรออดเมียน สิทธิครูอันให้หาจะไรไม่มีที่ได้ที่หมานจบกา พร้อมอำนาจเด้อ เตือนของเอ้ยขัวบรรดาบนในข้าพเจ้า
ฮะ วันช้างไทยครับผม ป้านะครับ
เล่นมันเล่นไปอีกยั่งบ่
ให้มันจบแน่เขาเห็นผู้สาวเนาะ ผู้สาวนี่มักผู้บ่าว
มันรอดิ
ผู้บ่าวรอ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้สาวจะได้มาหามักผู้บ่าว สาวยังไงเฮ้ยจิชื่ออะไรนะ
อันดักให้เรา
จิชื่ออะไรใช่ไหมชื่ออะไร
ไม่รู้
ถามชื่อยังก่อนสร้างเจ้าชื่อยังก่อน
เพชรมานี่
โอ้เพชรมานี่
แน่ มันจะได้จะงามเด้อมันจะได้จะงาม อ่อนกันความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานความเจ้าจุเส้นจุจางไว้กันแน่ครบจากครบใด
รอได้อยู่ ไม่เลย ไม่มาถ่ายเลยสักรอบ มาถ่ายแค่รอบเดียวที่อยู่ที่องค์ เขาเต้นเป็นหมวดนางเลยมา ทั้งสามคนนั้นน่ะแต่ป้าน่ะมองว่านิดพี่เรน เพราะอะไรนิดอยู่ห้องเรา
เดี๋ยวจะเอาข้าวต้ม
ดีแล้วบ่เรา
มาให้
ออกจากเงี้ยไม่ไม่รถบัสมาเรียนรถทั่วมาทุกคนนั้นลื่นลื่นลื่นโอ้หัวกันเฮ้อหัว ลองของ อาด ย่านมันกี่ท่าน ก็ใหญ่มัน เคยย่างเสมอแล้วมันนึ่งเห็นรถทั่วแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขบวน
ครับผม โอ้ยมีสับนี่แหละ มีสับนี่แหละงามแต่อยู่มึงนี่ฟังพูดบ่งาม โชว์โชว์แต่
ต้า บีมต้าจีนี่จะ รุ่นเดียวกันครับ ตอนเช้าไม่ค่อยร้อนหรอกเชือกครับคุณจะลองจับจักครับครับผมใช่ครับ
แบตหมดเป็นที่เรียบร้อย เป็นน้องหนูไหม เป็นน้องหนูไหม
นี่ก็เป็นวันช้างไทยครับแม่แม่
เดี๋ยวมาถ่ายภาพหมู่รวมกันก่อนครับผม นะครับ อ่าคณะครูด้วยนะครับ
คนก็เยอะนะครับวันนี้คนเยอะ
ท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพไปทางโน้นก็ได้นะครับ ถ่ายไปทางโน้นเชิญด้านหลังด้วยนะครับ ไปร่วมกิจกรรมด้านหลังได้ครับ
ในงานวันช้างไทยวันนี้
ครับชุดต่อไปครับชุดต่อไปที่จะถ่ายรูปนะครับชุดต่อไปสีเขียวครับ สีเขียวต่อไปสีม่วงนะครับ สีม่วงเตรียมตัวเลยนะครับรูปถัดไป